Cabin crew, prepare for takeoff.
ทอมทอม where you go tonight?
โอ้ยเริ่มเมืองไทยอาคงต้องไปพัดพงนั่นแหละ
เมืองไทยมีอีกมากมายให้ทอมไปลง
นอกจากพัดพงไอ้ก็ไม่รู้ที่ไป
ปะโทษเขาไม่รู้เรื่องเลยหรือไง อุตส่าห์นั่งเครื่องบินมาตั้งไกล มีมากกว่าปิงปองเป่าลูกดอกจะบอกให้ ถ้าอยากลองอย่างอื่นเดี๋ยวไอจะพาไป ไปลองของใหม่เฟี้ยวฟ้าวดูบ้างกิจกรรมเยอะแยะประเทศไทยออกจะกว้าง ไปอาบน้ำช้างกันหน่อยเป็นไงแต่ไม่ให้ขี่นะพี่ให้เก็บขี้เอาไหม
บ้าประเภทแบบนี้ใครจะไปเสียเงินเสียเหงื่อเพอเจ้อไปไหม
ท่านแน่ๆคงจะยังไม่รู้ไปเจอกูรูถามเขาเลยเป็นไง
พี่ชื่อแสงเดือนชัยเลิศ เปิดศูนย์บริบาลช้างที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กิจกรรมหลักๆของที่นี่ก็คือจะให้นักท่องเที่ยวมาเก็บขี้ช้าง ไปตัดต้นกล้วยให้ช้าง แล้วก็พาช้างไปอาบน้ำค่ะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวที่นี่จะเป็นฝรั่ง เราเชิญชวนคนไทยมาปรากฏว่าคนไทยไม่ยอมมาค่ะ กิจกรรมเก็บขี้ช้างเป็นกิจกรรมที่ดังไปทั่วโลก บางคนนะคะก็เอาขี้ช้างเนี่ยค่ะเอากลับไปบ้าน แล้วบางทีอ่ะศุลกากรยึดขี้ช้างก็มีนะครับ
เจเวอร์ไปมั้งกิจการแบบเนี้ยเห็นทีจะอยู่ได้ไม่นาน
เปิดมา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ อยู่ที่เชียงใหม่ ภูเก็ต กาญจนบุรี สุรินทร์ ศรีลังกา พม่า กัมพูชาค่ะ การเข้ามาทำงานเก็บขี้ช้างที่นี่จะต้องจ่ายอย่างน้อย สองพันห้าร้อย จนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ฟังแล้วเฟี้ยวอยากจะลองสักนิดหนูก็เบื่อชีวิตในยามราตรี หน้าพื้นน้อยก็ยังพอมีไปลองดูสักทีทำทั่วขี่ควาย
ให้เขาท่าผมว่านะยาย ฝรั่งรุ่นยายคงขี่ควายกันมัน หรือจะทอผ้ากี่กระตุกถ้าคงจะสนุกกระตุกกันทั้งวัน ถ้าจะเที่ยวก็สร้างสรรค์กันหน่อย จะได้ไม่ปล่อยให้ประเทศแหลกราน จะหากินให้ยั่งยืนแบบยาวนานนักท่องเที่ยวสำราญชาวบ้านก็ชอบใจทำทัวร์ออกไปเก็บสมุนไพรกลับมาทำอาหารกันตามตำรับไทยๆพาไปทัวร์วัดป่าธรรมชาติไปปฏิบัติทำเพื่อตัดภพตัดชาติ ทัวร์ลงใต้ไปกับเรือตังเกไปปลูกปะการังใต้ท้องทะเลทัวร์เดินป่าพาไปดูตัวกระจงไม่ต้องไปดูสัตว์ที่ถูกขังอยู่ในกรงพาไปทัวร์ลงแขกเกี่ยวข้าวพาไปทัวร์ปีนขึ้นต้นมะพร้าวทัวร์ลองสเตย์อยู่กันแบบยาวๆให้เขารู้จักเราเพราะจนถึงรากเหง้าถ้าคิดไม่ออกก็ก๊อปปี้เลยละกันแค่เปลี่ยนจากเลี้ยงช้างไปเลี้ยงควายถ้าจะมันพี่แสงเดือนผมขอก๊อปหน่อยนะเพ่
เชิญเลยค่ะ เชิญเชิญเชิญเลยเชิญเลยค่ะ
ทำมาหากินในท้องถิ่นแบบยาวๆยินดีต้อนรับทั้งหน้าร้อนหน้าหนาวทางเลือกใหม่นอกจากขายความสาวเริ่มที่บ้านได้เลยก็ right here right now ทอมทอมอยู่จะไปกับไอไหม
น่าสนใจ I จะลองคิดดู
ถ้าชอบพัดพงมันก็แล้วแต่อยู่แต่อยากให้รู้ยังมีอีกเยอะน่าสนใจ ในเมืองไทย
Alright.
มาแล้วเว้ยมาแล้วว่าจะเที่ยวยังไงก็ขอให้เข้ามาถ้าเบื่อผับบาร์ลองดูวิธีเราท่องเที่ยวแบบยั่งยืนกินอยู่กันยาวๆชาวบ้านอย่างเราเลือกเอาจะทำยังไงที่มันสร้างสรรค์แล้วก็ได้กำไร ที่มันยั่งยืนในแบบสไตล์ไทย
Cabin crew, prepare for landing.
ถ้าเราคิดว่าเงินของเราสามารถไปซื้อความสุขให้กับตัวเราเอง โดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงความทุกข์ของผู้อื่น การท่องเที่ยวนั้นมันจะเป็นการท่องเที่ยวแบบไม่ยั่งยืน สิ่งที่ ในหลวงของเราได้ตั้งคำสอนและที่ท่านทำให้เราดูน่ะ ทุกอย่างมันจับต้องได้ทั้งหมด อย่าให้แนวคิดของท่านได้ตายไปจากเรา ถึงท่านสวรรคตแต่แนวคิดของท่านต้องคงอยู่เรามีหน้าที่ต้องสานต่อ ต้องเข้าใจในสิ่งที่ความเป็นยั่งยืนและความพอเพียงแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องแคร์ต่อผู้อื่นด้วยเราถึงจะอยู่ได้ค่ะ